สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนจ้า ที่เข้ามารับชมเบิ่งคลิปการเลี้ยงหมูนำป้าแอ๋วจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลจ้า สำหรับคลิปนี้จ้าเพื่อนๆจ้าพี่น้องจ้าป้าแอ๋วนั้นจะพามาเบิ่งเนาะจ้าอ่าการไอ้ให้ยาเนาะจ้ารักษาสุขภาพแม่หมูหลังคลอดของป้าแอ๋วเนาะจ้าใช้เป็นประจำเนาะจ้าสำหรับแม่หมูคลอดลูกใหม่เอามาเฮ็ดลงให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆผู้เลี้ยงหมูนำกันเบิ่งเนาะจ้าเพื่อว่าอยากจะนำไปปรับใช้ในการเลี้ยงหมูของเจ้าของเนาะจ้า ถ้าเพื่อนๆเนาะจ้าผู้เลี้ยงหมูนำกันเนาะอ่าสนใจอยากใช้ยาหมูอาหารเสริมหมูเนาะจ้าอย่างที่ป้าแอ๋วใช้ประจำฟาร์มเนาะก็ทักมาหาป้าได้เนาะจ้าทั้งช่องทาง Facebook ก็ได้ณวรัตน์คนเลี้ยงหมูเนาะจ้าแล้วก็อ่าทั้ง ไลน์ เนาะเบอร์โทรศัพท์ป้าเพิ่ม ไลน์ อัตโนมัติอยู่แล้วคือป้าขึ้นให้เบิ่งในตอนต้นคลิปเนาะจ้าทักมามาคุยมาถามป้าก่อนก็ได้เนาะจ้าสอบถามราคาเบิ่งเนาะแล้วก็วิธีการใช้เนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการผสมยาอาหารเสริมให้กับแม่หมูลูกอ่อนของป้าแอ๋วเนาะจ้าแม่บุญล้อมเนาะ สำหรับส่วนผสมที่เราจะมาผสมอาหารให้แม่หมูหลังคลอดกินเนาะจ้ะแม่ลูกอ่อนก็จะเป็นอาหารเม็ดแช่เหลวแล้วก็ก็จะเป็นห้ำเนาะจ้ะยาที่ใส่ก็จะมีสามตัวเนาะจ้ะยาเร่งน้ำนม แล้วก็อาหารเสริมอ่าแคลเซียมสูงเนาะจ้ะเอลิโมนป้องกันแม่หมูเป็นกล้ามเนื้อขาอ่อนแรงเนาะจ้ะเสริมให้แข็งแรง แล้วก็จะเป็นยาโคเลตเนาะจ้ะยาแก้ไขลดไข้แก้ไขหวัดแก้ไอแก้หอบในสัตว์เนาะจ้ะแก้แพ้อากาศ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการผสมยาให้ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเบิ่งเนาะจ้ะไปเอาจะเฮ็ดลงให้เบิ่งสำหรับอ่า ไอ้คนที่ว่าสั่งซื้อยานำป้าไปเนาะจ้ะเดี๋ยวเบิ่งคลิปนี้เบิ่งวิธีการนั้น ผสมยาให้แม่หมูหลังคลอดกินเนาะจ้ะ ตักอันอาหารเม็ดที่เราแช่น้ำไว้นิ่มแล้วเนาะจ้ะ ใส่ใส่ถาดบัดนี้เราจะใส่ยาลงไปเนาะจ้ะ สำหรับยาเร่งน้ำนมแม่หมูเนาะป้าแอ๋วจะใส่เป็นประจำเนาะจ้ะสำหรับแม่หมูอันคลอดลูกใหม่กระปุกหนึ่งก็สิใส่ไปโดนเติบเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้าพี่น้องจ้าใส่ไปโดนเติบแปลว่ากระปุกหนึ่งก็สำหรับแม่หมูอันตัวหนึ่งให้นมลูกจนพุ่นละจนเราจะให้ลูกหมูหยุดกินนมพุ่นละเกือบเดือนเนาะจ้ะ มันเป็นผงมันเป็นแบบผงคือผงแป้งเนาะจ้ะ ปริมาณที่ใส่ก็จะประมาณอ่ากะเอาหนึ่งช้อนแกงเนาะจ้ะต่อครั้งนะกินวันละหนึ่งครั้งเนาะจ้ะอันนี้ป้าแอ๋วจะให้กินตอนเช้า สำหรับยาเร่งน้ำนมให้กินตอนเช้า ช้อนหนึ่งนี่จ้ะแม่หมูตัวหนึ่งถ้าเพื่อนๆพี่น้องมีหลายตัวก็ ก็ต้องแยกถาดออกเนาะจ้ะให้เป็นอ่าตัวละหนึ่งช้อน บัดนี้สำหรับยาโคเลตเนาะจ้ะ เราก็จะผสมใส่นำกันได้กับยาเร่งน้ำนม เพราะว่าช่วงนี้หั้นฝนมันตกหลายเนาะจ้ะ อากาศบ่ค่อยดี อากาศบ่เปิด อากาศชื้นนั่นนะ บัดนี้ลูกหมูน้อยป้าแอ๋วนั่นเพิ่งแต่สิได้ประมาณสิบวันเนาะจ้ะ ก็เลยต้องให้กินแม่เพิ่นกินป้องกันไปนำ เพราะว่าลูกหมูได้กินน้ำนมนำแม่ก็จะได้รับยาไปนำเนาะจ้ะ ป้องกันไว้ย้านลูกหมูเป็นไข้เนาะ เป็นไข้หวัดช่วงหน้าฝน ถ้าบ่สำบายมากก็จะรักษายากเนาะจ้ะ ป้องกันไว้ก่อน อันนี้ก็จะใส่ช้อนหนึ่งคือกันจ้ะ ยาโคเลตใส่ช้อนหนึ่งคือกัน บัดนี้เราก็จะมาคลุกเคล้าให้มันเข้ากันระหว่าง อ่า ยา ยาโคเลต แล้วก็อันยาเร่งน้ำนม แล้วก็อาหารเม็ดแช่เหลวเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันซะก่อน นี่จ้ะเพื่อนๆจ้า ที่ซื้อ อ่า ไปนำป้าแอ๋วเนาะจ้ะ สั่งซื้อไปก็เราก็เปิดแล้วก็เทใส่ในกระปุกเลยจ้ะ เทใส่ในกระปุกแล้วก็ปิดฝาไว้ บ่ บ่เป็นหยังเนาะจ้ะ อากาศบ่เข้าก็ยังเป็นผงคือเก่าอยู่ ป้าก็จะใส่จั่งซี้นะ ตอน ตอนเช้าจะให้กินยาเร่งน้ำนม บัดนี้ยาโคเลตนี่ก็บ่ได้ให้กินเป็นประจำ หมายถึงว่าถ้ามื้อใดอากาศเปลี่ยนก็จั่งจะให้กินเนาะจ้ะ สำหรับเอลิโมนก็จะให้กินตอนแลงบัดนี้ อ่า ครั้งหนึ่งคือกัน มื้อละครั้งคือกัน แต่ว่าให้กินตอนแลง ยาเร่งน้ำนมน่ะให้กินตอนเช้า ที่ป้าแอ๋วให้กินเป็นประจำสำหรับแม่หมูอั่นคลอดลูกใหม่เนาะ อ่า แม่หมูหลังคลอดจั่งซี้นะจ้ะ ให้เพิ่นกิน เพราะว่าคือแม่บุญล้อมนี่เพิ่นก็ได้ลูกหมูน้อยสิบเอ็ดตัวเนาะจ้ะ ก็ต้องบำรุงแม่เพิ่นแหน่เนาะ ลูกหมูจั่งจะได้สมบูรณ์เนาะจ้ะ บัดนี้ก็ใส่ห้ำลงไปจ้ะพี่น้องจ๋า เพื่อนๆจ๋า ใส่ห้ำลงไป คลุกเคล้าให้มันเข้ากันอีกเทื่อหนึ่ง ทั้งยาทั้งอันนี้ล่ะ ทั้งห้ำนี่ให้มันเข้ากัน แล้วจั่งเอาไปให้แม่หมูกินเนาะจ้ะ อ่า ก็มีหลายๆคนเนาะ เพิ่นก็ทักมาถามป้ามาอยู่ว่า อุ้ยป้าเลี้ยงหมูป่าลูกผสมหมูดำนี่ จะให้ยากินปานหมูขาวพู้นบ่ป้าว่าซั้น คือสิบำรุงคักแท้ คือสิดูแลคักแท้ว่า อั่น ป้าก็บอกว่าอันนี้มันเป็นวิธีของป้าเนาะจ้ะ ถ้าผู้ใดเลี้ยงบ่อยากใช้ยาก็บ่เป็นหยังก็แล้วแต่เนาะจ้ะ ต่างคนเราก็ต่างคนต่างคิดเนาะ แต่ว่าที่ป้าเฮ็ดลงให้เบิ่งนี่ก็เพื่อว่าผู้ใดอยากนำไปใช้เนาะจ้ะ ก็บ่ได้ว่าให้เฮ็ดนำป้าทุกอย่าง ที่ป้าเฮ็ดคลิปลงให้เบิ่งก็เพื่อว่าเป็นการแนะแนวศึกษาเนาะจ้ะ การเลี้ยงหมูแล้วแต่ว่าไผสิไปปรับใช้ในการเลี้ยงหมูเจ้าของจ้า นี่มาเบิ่งบาดนี้ เอามาลงให้แม่บุญล้อมกินแล้วจ้ะ ยาที่ อาหารที่ผสมกับยาเนาะจ้ะ ยาเร่งน้ำนมกับยาโคเลตเนาะจ้ะ ให้เพิ่นกิน สำหรับแม่บุญล้อมเนาะจ้ะ ลูกสิบเอ็ดโต แต่ว่าให้กินแล้วเนาะจ้ะ ก็บ่ค่อยมีปัญหาเรื่องสุขภาพแม่หมูและลูกหมูนั่นนะ ป้าก็เลยเฮ็ดแบบนี้มาตลอด การให้ยาแม่หมูหลังคลอดนี่ เราให้ป้องกันไว้ก่อนนี่ ก็ดีกว่าจะให้หมูเรานั่นป่วยแล้วก็บ่สำบาย โดยเฉพาะหมูน้อยเนาะจ้ะ เพื่อนๆจ๋า พี่น้องจ๋านี่ ถ้าลูกหมูรุ่นนี้เนาะจ้ะอายุสิบวันนี่ถ้าป่วยเป็นไข้หวัดหรือว่าเป็นไข้ขึ้นสูงในเวลากลางคืนเนาะจ้ะแล้วเราบ่ได้เบิ่งนี่โอกาสที่เราจะสูญเสียลูกหมูน้อยนี่สูงแรงเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋าพี่น้องจ๋าการให้กินยาอ่าโคเลสกันไว้ก่อนนี่แล้วเพิ่นได้กินน้ำนมนำแม่เพิ่นเพิ่นก็จะได้รับยาเนาะจ้ะคือลูกหมูป้าแอ๋วนี่ตลอดระยะที่กินนมแม่นี่จะบ่ค่อยป่วยบ่ค่อยเป็นไข้เนาะจ้ะแล้วก็บ่ท้องเสีย สุขภาพดีทุกโตอยู่ลูกหมูป้าแอ๋วโอกาสสิสูญเสียนี่ก็น้อยเนาะจ้ะก็จั่งว่ามาเฮ็ดคลิปลงให้เพื่อนๆเบิ่งเพื่อว่าอยากอ่าเอานำไปปรับใช้ในการเลี้ยงหมูของเจ้าของสำหรับเพื่อนๆที่เลี้ยงหมูมือใหม่ บางคนก็ประสบปัญหาเรื่องสุขภาพแม่หมูกับลูกหมูหลังคลอดนำเนาะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะป้าแอ๋วก็มาเฮ็ดคลิปลงให้เบิ่ง นี่ล่ะจ้ะพอลูกหมูเพิ่นได้กินน้ำนมนำแม่เนาะจ้ะเพิ่นก็จะได้รับพวกสารอาหารบ่ว่าจะเป็นอาหารที่เราใช้ไอ้ยาเร่งน้ำนมหรือว่าแร่ธาตุแคลเซียมสูงเอลิโมนเนาะจ้ะหรือว่าจะเป็นยาแก้ไข้เนาะ อิหยังก็ตามเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋าพี่น้องจ๋าที่เราให้แม่หมูกินน่ะเนาะบ่ว่าจะเป็นอาหารพืชผักใบเขียวทุกอย่างเนาะจ้ะที่เพิ่นกินลงไป ลูกหมูก็จะได้รับอ่าของพวกนั้นสารอาหารพวกนั้นทั้งน้ำนมเนาะจ้ะการให้อาหารแม่หมูก็ต้องดูแลให้สะอาดเนาะจ้ะแล้วก็อ่าระวังเรื่องสุขภาพลูกหมูน้อยนำเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋าพี่น้องจ๋าจั่งใดก็ท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามเนาะจ้ะ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามเบิ่งคลิปนำป้าแอ๋วมาตลอดเนาะจ้ะอ่าขอบคุณหลายๆจั่งใดก็พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้ะจะมีเรื่องหยังมาเว้ามาคุยสู่กันฟังอีก เกี่ยวกับการเลี้ยงหมูของเราเนาะจ้า ติดตามเบิ่งคลิปนำกันไปเรื่อยๆเด้อจ้า โชคดีมีความสุขทุกคนจ้า สวัสดีจ้า